นี่นะคะ ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่มีน้ำมันข้างในเลยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จิ้มซอสนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ กรอบมากค่ะ ค่ะลงมือทำกันเลยค่ะ สาหร่ายนูรินะคะ ลงข้าวซูชิ แล้วก็ใส่ไส้นะคะ เป็นกุ้งทอดนะคะ ม้วนด้วยเสือไม้ไผ่นะคะ แล้วก็เราก็ใช้ข้าวนะคะ ซูชิเนี่ยปิดหัวท้ายนะคะ โรยด้วยแป้งนะคะ แล้วก็แป้งชุบนะคะ ต่อไปก็คลุกกับเกล็ดขนมปังนะคะ เปิดไฟให้ร้อนจัดนะคะ ลดไฟเหลือปานกลาง นำลงทอดนะคะ กลับให้ทั่วนะคะ เราใช้ข้าวนะคะ ซูชิปิดทั้งหัวท้ายนะคะ จะไม่ทำให้น้ำมันเนี่ยเข้าไปในม้วนข้าวข้างในได้เลยนะคะ ทอดจนเหลืองกรอบนะคะ ตักขึ้นค่ะ เราก็จะหั่น เป็นชิ้นไปเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แต่ด้านในนะคะเขาก็จะไม่มีน้ำมันนะคะ เพราะน้ำมันเข้าไปไม่ได้นะคะ เราล็อกไว้หมดแล้วค่ะ ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ค่ะคริสปี้นะคะ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ นะคะ แล้วก็ วาซาบิค่ะ วาซาบิ ลงตรงนี้ คิโกมานค่ะ แล้วเราก็จะลงซอสนะคะ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเราจะมาชิมกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยอร่อยค่ะ นี่นะคะ กรอบค่ะ ไม่มีน้ำมันเลยนะคะ ไม่อมน้ำมันเลยค่ะ เอาข้าวนะคะ ปิดหัวท้ายนะคะ เพราะว่าเวลาเราทอดเนี่ยน้ำมันจะได้ไม่เข้าไปนะคะ อีกฝั่งก็เหมือนกันนะคะ ปิดให้สนิทเลยค่ะ